นี่ก็ปาเข้าไปวันที่หกแล้ว เงินเราก็มีมากขึ้นแล้ว เราจะปล่อยให้ร้านมันเล็กอยู่แบบนี้นั่นเหรอ ไม่ได้เด็ดขาด วันนี้มันถึงเวลาที่เราต้องขยายร้านขยายกิจการและเพิ่มสินค้าอย่างเร่งด่วนแล้วครับ เริ่มต้นกันเลยดีกว่าหลังจากที่เราเนี่ยได้เปิดร้านกันมา ห้า วันเต็มนะ รายได้เราค่อนข้างคงที่แล้วที่วันหนึ่งประมาณ สามถึงสี่พัน ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ แต่ถ้าเราอยู่แบบนี้เราก็จะไม่พัฒนา เพราะฉะนั้นเราต้องไปต่อครับทุกคน เริ่มจากการขยายร้านก่อนเลยครับผม Stone size ครับ area ที่สอง ที่ห้าคูณห้าเริ่มที่ศูนย์ดอลลาร์ จริงๆเราได้มานานแล้วนะครับ แต่เราเพิ่งจะมาขยายร้าน เพราะฉะนั้นเราขยายเลยครับ เอาแล้วไง มันเกิดอะไรขึ้น ฝาผนังเรามีการเปลี่ยนสี นี่มันขยายร้านยังไงครับเนี่ย อุ้ย มันใหญ่ขึ้นมานะ โซนที่มันเคยว่างๆตรงนี้มันใหญ่ขึ้นมาครับ หรือว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างกับตรงนี้หรือเปล่า นี่เหรอ ไม่เห็นทำได้เลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้คอนี่ตอนแรกที่เราใช้ตีคนไม่ได้ หรือว่า โอ้ my god มันมาแล้วครับทุกคนโอ้โหร้านเราโคตรใหญ่ โอเค ร้านเราใหญ่ขึ้นมาเยอะมากๆแล้วนะครับ แต่ว่า พอมันกลายเป็นสีชมพูเนี่ย แล้วพื้นมันเป็นทึบเนี่ย ร้านมันไม่สว่างครับ งั้นเราปรับสีร้านให้มันแบบสว่างขึ้นหน่อยละกันนะครับ โอ้โห อย่างนี้สวยเลยครับ เหมือนร้านคอมที่เราไปซื้อในแบบห้างซุปเปอร์เซ็นเตอร์เลยนะครับผม เราเริ่มจากการ rotate ก่อนเลยละกันนะฮะ นี่ฮะมาเราย้ายร้านให้มันแบบว่าเป็นกิจจลักษณะมากขึ้นให้คนแบบได้มีพื้นที่ดงพื้นที่เดินนะ เราจะจัดร้านให้เป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเอ่อชั้นวางเดี่ยวนะ เพราะฉะนั้นชั้นวางเดี่ยวผมว่าเราน่าจะตั้งอยู่ที่หน้าร้านได้ จะได้แบบซื้อขายกันสะดวกสะดวกนะ นี่ และเดี๋ยวเราจะจัดให้เป็นโซนกันมากขึ้นนะครับทุกคนว่าของชิ้นไหนอยู่โซนไหนอะไรยังไง เราจะไม่มั่วนิ่มสโปะสเปะสปะแล้วนะครับผม หรือว่าเราทำแบบนี้ดีป่ะ อย่างนี้ใช่ไหม ปั๊บและเดี๋ยวเราสั่งเพิ่มมาแล้วหันหลังชนเป็นซอยเดินเข้าไป ผมบอกเลยว่าไอเดียเนี้ยค่อนข้างดี แต่ว่าก่อนที่เราจะไปสั่งอะไรเพิ่มเนี่ย เราอาจจะต้องเปิดร้านให้มันสว่างขึ้นกันสักเล็กน้อยนะฮะ เพิ่มกระจกไหมถ้าเราจะใช้เป็นกระจกแบบเดียวกันต้องเป็นกระจกใสแบบชั้นเดียว เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นเอ่อ กระจกไหนนะ อันนี้หรือเปล่า แต่เอาอันถูกไว้ก่อนตังค์ไม่ค่อยมีเอ้ยแค่นี้ก็สวยแล้ว เห็นป่ะ ว้าเห็นวิวทิวทัศน์เมืองแบบเต็มร้อยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แล้วกูเปิดครึ่งร้าน ด้านนี้คือเป็นแค่สีขาวพอ ไหนลองมองจากมุมนอกดูสิ ว้าว พังพิเทค โอ้โห สวยงาม ผมบอกก่อนนะครับที่เราจะไม่เปิดอีกฝั่งนึงเนี่ย เพราะว่าขวามือเรามันเป็นโซนถังขยะนะ เพราะฉะนั้นมันไม่เหมาะกับการเปิดเลย เราจะปิดทางขวาไว้นะครับผม และที่เหลือคือเราจะเปิดโล่งเลยฮะ แบบนี้เลยครับผม ไอ้ทำไมข้างหลังมันไม่นั่งร้านวะโอ้มันไม่สวยเลยอะเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอะ อ่าแบบนี้ค่อนข้างสวยส่วนพื้นเนี่ยเราจะเป็นพื้นแบบเดียวกันก่อนนะครับผมนี่เราทาเลยเราทาเลย นี่นี่ เฮียเราสนุกแล้วว่าร้านเราเริ่มแบบมีสีสลาลันร้านคอมดีๆก็สู้กูยากช็อตเนี้ย I have ซี พี ยู ยังต้องหนาวอ่ะถ้าเจอพังพิเทคเข้าไปอ่ะหยอกนะครับพี่เปาหยอกนะครับลงได้นะครับคอมใช้มาห้าปีแล้วจะพังแล้ว ทำไมผมแต่งร้านไปนิดเดียวแต่เงินตอนแรกมันมี สี่พัน ไม่ใช่หรอชิปหายแล้ววันเหลือเจ็ดร้อยแต่ผมว่าไม่น่ามีปัญหาโอเคมันถึงเวลาที่เราอาจจะต้องเปิดร้านกันแล้วนะครับผมแต่ว่าเราสั่งอะไรเพิ่มมาสักเล็กน้อยเอา shelf สี่ร้อยยี่สิบมาเพิ่มอันนึงและเดี๋ยวเราเอา product ที่ขาดไปนะฮะก็จะเป็นจอทีวีก็ขายดีงั้นเราเอาเป็นเออคีย์บอร์ดมาแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันน่าจะราคาโอเคเลยแหละหกร้อยสามสิบบาทเพิ่มอีกได้ไหมเจ็ดร้อยบาทมาเจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยดอลลาร์ภาพที่ผมเห็นในหัวเนี่ยมันคือการวางแบบนี้ครับคนดู และเวลาเราวางของครับนี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ครับสมมุติว่าคนดูนะครับผมเดินเข้ามาในร้านของพามพิเทคนะครับผมโอ้เดินชมมอนิเตอร์รู้สึกว่ายังไม่ได้อยากจะซื้อแต่อยากได้อุปกรณ์คอมนะฮะก็เดินเข้ามาโอ้มีทั้งหูฟังมีทั้งเมาส์มีคีย์บอร์ดแต่ถ้าสินค้าหมดอุ้ยด้านหลังก็มีเหมือนกันหันหน้าชนกัน save พื้นที่ไปได้ตั้งเยอะและตรงนี้ก็มีเรียงอีก แม่งเอ้ยการจัดการแม่งโคตรดีถือว่าวันนี้เราสวยงามมากเปิดมานะครับผมนะด้วยการจัดร้านที่ใหญ่ขึ้นแต่งร้านที่สวยขึ้นสว่างขึ้นและมีชั้นที่ดีขึ้นเปิดร้านเลยครับผมวันนี้ผมว่าจะต้องมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในร้านและเราต้องมีไม่ต่ำกว่า สี่พัน ดอลลาร์ในวันนี้แน่นอนครับผมโอ้แล้วลูกค้ามาเยอะเลยครับร้านเรากว้างขึ้นครับสว่างมากขึ้นเห็นมากขึ้นคนก็จะเข้าร้านเรามากขึ้นนะครับผมสวัสดีครับเจ๊โอ้โหเปิดมานะครับผมด้วยการเพิ่มไปเลยแปดสิบดอลลาร์แบบนี้สวัสดีครับน้อง โอ้ยกูก็ยังไม่ชินกับการเฮ่ของผู้ชายในเกมนี้อยู่ดีนะแม่งเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยว่ะว่าเราเปิดร้านกันอย่างสวยๆงามๆเลยนะครับผมแต่รู้สึกว่าถ้าเรามีสินค้าเยอะขึ้นมีของโอ้โหอย่างนี้เยอะขึ้นเนี่ยผมว่าเราอาจจะต้องแบบ หาตัวช่วยแล้วหรือเปล่าเราจะมาเช็คบิลอย่างเดียวอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องวิ่งเติมคงเติมของอ่าเนี่ยเนี่ยคีย์บอร์ดเนี่ยคนเริ่มซื้อเริ่มเยอะเราก็ต้องวิ่งมาเติมของแบบนี้ผมว่าเราต้องมีผู้ช่วยหรือเปล่าครับเกมนี้มันน่าจะมีผู้ช่วยนะมีไหม Employee มันคือผู้ช่วยจริงๆด้วยเราจ้างเขาเจ็ดสิบห้าดอลลาร์แคชเชียร์นะครับผมหนึ่งนะเราก็จะให้เขามาช่วยได้ไฮนี่คือยังไม่จ้างถูกไหมแต่ถ้าเรากดปั๊บ อุ๊ย ว้าวเราชื่ออะไรอ่ะที่รัก ที่รักจ๋าพนักงานก็หน้าตาดีเจ้าของร้านก็หน้าตาดีทีนี้คือชีวิตเราสบายๆเลยครับเรามีคนช่วยคิดเงินเราก็จะสามารถแบบว่าวางของได้ไวมากขึ้นนะครับผมนี่ฮะเราเติมของรัวๆเลยครับผมบอกเลยว่าตอนนี้เราโฟสุดๆจ่ายงงจ่ายเงินกันนะครับคุณลูกค้าเปิดมาวันที่หกนะครับผมเราได้รายได้ไปร่วมๆ สามพัน ดอลลาร์นะอันนี้คือหักค่าแต่งร้านอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าสวยงามมากๆเลยคนสุด คือไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยถูกไหม มึงเอายัง ไงฮะฮะมึงเป็นคนยังไง ดับสลาย แล้วมันไม่มีของแล้วมันหนักกับบานใครฮะมันหนักกับบานใครทำไมมันหนักกับบานใครทำไมโอ๊ยโอ๊ย ผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ คุณลูกค้ามาใหม่เนาะพฤติกรรมที่ทำไปเมื่อกี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีน้องๆไม่ควรทำตามนะครับ โอเควันนี้ก็จบไปกับวันที่หกนะครับผมสรุปรายได้นะครับ total ลบ หนึ่งพันแปดร้อย นะมันนี่เข้ามา สองพันเจ็ดร้อย ก็ยังถือว่าไม่ล้มละลายนะครับกับการแต่งร้านไปนะฮะมาวันนี้วันที่สดใสโอ้โห น้องเอลิซ่าเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับถือว่าน้องมาทำงานได้ดี มากๆเลยนะครับผมวันนี้ผมบอกเลยว่าเราเนี่ยจะอัปเกรดร้านแบบเต็มสูบนะครับเราจะเพิ่ม volume ให้ร้านเราเนี่ยมีการขายที่เยอะมากขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เราขาดสินค้าอะไรบ้างเราขาดมอนิเตอร์เพราะฉะนั้นเราสั่งมอนิเตอร์มาเลยครับผมอ่าสั่งมาสักสี่อันนะสี่อันแล้วก็เอ่อเฟอร์นิเจอร์อันนี้เพิ่มมาอีกสักสองอันครับสองอันเฟอร์นิเจอร์แบบนี้ครับ shelf สองคูณสองครับสั่งมาเลยฮะฟับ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 วางให้สวยๆเป๊ะเป๊ะอุ้ยแต่ถ้าเกิดเราวางอย่างนี้คนมันก็จะเดินไปข้างหลังยากแต่ถ้าเราวางชิดอย่างนี้ล่ะ อุ้ย อุ้ย ไอ เอ้ยเอฟสุดยอดว่ะ คนมันจะเดินผ่านแบบพอดิบพอดีอ่ะมันคิดได้ยังไงวะเนี่ยมันสมองมันยิ่งกว่าอีคิวซัง เหม็นชิบหายโอเคมาวางกันต่อโอ้แล้วมันมาแล้วมันเติมของไม่หยุดหย่อนไงมันเติมของแบบไม่หยุดหย่อนมันลำสุดไอเอฟมันเอาสุดนี่ไงแล้วของมันเหลือถ้าของมันเหลือก็เติมเข้า shelf ดิครับรออะไรครับเติมเลยครับผมจังหวะนี้มี shelf ไหนว่าง shelf นี้ว่างเข้าเลยครับมาวันนี้ก็เปิดร้านต่อเลยละกันถ้าเราเลเวลหกเราจะได้สินค้าฮอแซมานะครับแล้วก็เลเวลเจ็ดก็จะเป็น เอ็น เอส ไอ เลเวลห้าเนี่ยเป็นแคมเปญนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องรีบเร่งเวลให้ถึงเวลเจ็ดนะครับเราจะเปิดแคมเปญนะครับกับ เอ็น เอส ไอ ไม่ค่อยคุ้นเลยสาบานว่ากูไม่เคยเห็นแบรนด์นี้โอเคเราก็เปิดร้านขายกันไปเรื่อยๆนะครับผมช่วงนี้โจรชุมก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับผม สามพัน ดอลแล้วฮะ วันนี้ของเราจะหมดร้านหรือเปล่า อือหื คุณทำไมทำแบบนี้
You did a great job.
Great job เหรอมึง great job เหรอมึง great job เหรอทำตัวแบบนี้จงหายไปขโมยกันไม่หยุดไม่หย่อนคีย์บอร์ดอันเดียวแค่ยี่สิบกว่าดอลไม่ไหวแล้วว่ะผมว่าโจรขโมยมันเยอะเกินไปแล้วหรือว่าเราก็แค่ Security Guard ปลดล็อกตอนเลเวลสิบ โอ้โหอีกนานเลยครับเราจะต้องดูแลร้านเองอีกยาวเลยเหรอครับแล้ว janitor นี่คืออะไรครับเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ห้าสิบดอลมันก็มีแววที่น่าจะสนหรือเปล่าลองดูไหมคือเราต้องทำให้ร้านค้าเราเนี่ยมัน flow ขึ้นนะครับเราจะปล่อยให้มันเป็นเหมือนเดิมไม่ได้นะ janitor คืออะไรไม่รู้เอามาก่อนครับแล้วก็อุ๊ยแคชเชียร์อันนี้สต็อกหรือว่ามีคนเติมของฟรีเอาหมดเลยครับอันนี้เป็นคนใส่สต็อกของซึ่งยังไม่มีของสต็อกนะครับของหมดแล้วนะสี่ทุ่ม กูไม่ไหวแล้วนะ ดับสลาย ทำไมวะอุ๊ย เราตีโจรของตกปุ๊บบักแดเนียลใช่ไหมมึงชื่อแดเนียลป่ะอ่ะกูกูเรียกว่าแดเนียลแล้วกันแดเนียลกับเธอชื่ออะไรนะอเล็กซ่าแล้วกันนะแดเนียลทำงานดีนะครับอเล็กซ่าก็ทำงานดีนะครับผมส่วนคนนี้คุณทำหน้าที่อะไรอ่ะคุณคุณทำหน้าที่อะไรคุณบอกผมได้ไหม janitor ผมยังไม่เข้าใจเลยว่าคุณทำหน้าที่อะไรแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เราจบวันนะครับผมด้วยการเพิ่มมาอีก สามพันแปดร้อย ดอลลาร์นะครับผมจบวันเลยฮะอ่ายังได้กำไรอยู่หกร้อยนะครับผมแล้วก็ได้เงินมา สามพันแปดร้อย นะครับสำหรับวันนี้โอเคสำหรับวันต่อมานี่คือเป็นวันที่สดใสอีกหนึ่งวันนะครับผมก็หวังว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผมตอนนี้เราน่าจะทำอะไรได้แล้วหรือเปล่าถ้าผมจะไม่ผิดแบรนด์เราปลดได้เลยไหมเราปลดได้แล้วครับผมแต่ว่าเราต้องปลดของ เอ็น เอส ไอ Level เจ็ด ก่อนเลยดีฮะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องแบบเร่งยอดขายให้มากขึ้นเพื่อปั๊มเลเวลขึ้นไปนะครับคนดูเพราะฉะนั้นสั่งมาเพิ่มเลยครับผมขออนุญาตเยอะๆเลยครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์แต่เงินมันเหลือวะ หรือว่าเราก็แค่เพิ่มความหลากหลายของ Product ให้มากขึ้นหรือเปล่า Driving Game Zone อย่าบอกนะว่าเราสามารถเปิดร้านเกมในร้านเราได้ด้วย ว้าพันห้าเลยนะเว้ยเอฟ เอฟคิดดีๆนี่พันห้านี่เราได้สินค้าเยอะมากๆเลยนะ แต่ถ้าเกิดเราขายแบบเดิมเนี่ยความหลากหลายเนี่ยมันก็จะไม่มีลูกค้าเราก็อาจจะหายเพราะฉะนั้นต้องลงทุนครับ สองพันหกร้อย ดอลลาร์มาเลยครับ Come on bro ไปแล้วฮะ โอ้โห เฮ้ย janitor คือคนเก็บขยะสุดยอดเลยครับน้องเจนิซ่าเอาจริงๆการจ้างงานมันก็ดีเหมือนกันนะครับทำให้เราสบายขึ้นเยอะเลยครับผมอ่าแล้วนี่ก็เก็บขยะกันรัวๆเลยก็ปล่อยให้เขาเรียงของกันไปแล้วกันแต่นี่ของใหม่ของเราเราลองเลยดีไหม เฮ้ย มาแล้วว่ะ ร้านเราเป็นทั้งร้านคอมและร้านเกมไปในตัวนี่มันความฝันของเด็กวัยรุ่นยุค เก้าสิบ ชัดๆแล้วเราสามารถกำหนดราคาได้หรือเปล่าฮะ game zone ได้ครับโอ้โหเย็ดเคกูซื้อมึงมา พันห้าร้อย ดอลลาร์กูได้กลับมา สองจุดห้า ดอลขออนุญาตนะครับ เซตไว้ที่สี่คนเราต้องมีกำไรในการค้าขายบ้างมาเปิดร้านเลย let's go เอาละครับผมจังหวะนี้นะครับผมจะมีใครมาประเดิมการเล่นเกมของเราหรือเปล่าอุ๊ยอีโหน ลองเลยครับผมราคาดิ recommend สองกูได้แค่สาม โอ้โหปรับสามปุ๊บมึงเข้ามาใช้งานเลยแต่การลงทุน หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ของเราวันนี้คือเราได้มาทีละ สามสิบ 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 แต่เราไม่ต้องสต็อกของนี่คือ passive income ที่เราสามารถซื้อมาปุ๊บแล้วเราคืนทุนได้ในไม่กี่วันแน่นอนผมว่า work ถ้า ของกูคืนมามึงขโมยเยอะซะด้วยโอ้โห มึงขโมยของกูสี่ชิ้น ไอ้เหี้ยทำไมทำตัวอย่างนี้วะผมจะลงทุนเพิ่มกับ Passive Income กับเครื่องเกมอีกสองเครื่องก็รอร้านจนกว่าร้านจะปิดนะว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่แต่ผมว่า สี่พัน ถึงครึ่งชั่วโมงถึงไหม ผมว่าถึง แม่งเอ้ยไม่ถึงอีกแล้วแต่ไม่เป็นไรครับเรายังกำไรอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ดีครับต่อให้ total จะติดลบแต่วันนี้เรามีอยู่ สามพันสามร้อย เลยครับ Start a new day เลยครับผมแบบนี้ถือว่าเยี่ยมเลยและเลเวลเราเลเวลห้าแล้วแต่ว่าวันนี้เราจะเพิ่ม passive income เป็นสองเท่าเพราะฉะนั้นเราจัดเลยครับเฟอร์นิเจอร์กับ game zone อีก สองอันไปเลยครับผมคุณดูมันวางติดไม่ได้ว่ะถ้ามันวางคือใกล้สุดคือตรงเนี้ย แสดงว่ามันกินพื้นที่ระดับหนึ่งเลยนะเนี่ยเพราะฉะนั้นผมมองว่าเราลองจัดแบบใหม่ดูไหม เรียบร้อยครับ yes คนเริ่มบ่นแล้วนะครับว่าคีย์บอร์ดหมดเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะสั่งซื้อคีย์บอร์ดกันสรุปวันนี้นะครับ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์พร้อมกับเลเวลหกเลยครับผม spacebar จบวันเลยครับโอเคฮะอย่างน้อย total เรายังเป็นหนึ่งร้อยสิบสองดอลลาร์เรายังไม่ติดลบมากนะครับผม Start a new day ไปในวันที่สิบกันเลยครับตอนนี้เราเลเวลหกแล้วนะครับผมขออนุญาตเปิดสินค้าใหม่เลยละกันนะฮอแซ มับเข้าให้ดูสิว่าจะมีอะไรบ้างเคสคอมฮอแซเจ็ดสองศูนย์ศูนย์ ซี อาร์ สามร้อยสี่สิบดอลลาร์ฮอแซพัดลมครับหนึ่งร้อยดอลลาร์ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งครับฮอแซเอ่อพัดลมเหมือนกันครับเป็นพัดลมคอมลองเลยนะอย่างละอันเอามาอย่างละอันก่อนถือว่าได้ลองได้รู้ห้าร้อยดอลมาเลยฮะอุ๊ยไอ้เอ้ยคีย์บอร์ดโลโก้เทคหมดกูลืมแม่งเสียค่าส่งอีกอ่าสั่งคีย์บอร์ดมาได้เติมทุกอย่างเติมทุกอย่างรวยรวยวันนี้รวยเท่าไหร่ โอ้แปดร้อยแปดร้อยโอ้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ อุ้ยไม่ได้ อุ้ยไม่ได้เฮ้ยแล้วเคสคอมวางยังไงวะ อุ้ย เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่มีใครเห็นเนาะโอ้โหแม่งอึดซะด้วย ผมว่าเราต้องซื้อที่วางด้วยปะเพราะมันวางบน shelf ไม่ได้มันควรจะเป็นที่วางคอมก็ควรจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เกี่ยวกับคอมเลย ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง shelf เนี่ยไม่น่าได้ถ้าอย่างนั้นเราซื้อของใหม่สีดำอันใหญ่เลยละกันห้าร้อยสามสิบดอลลองเลยครับลองถึงจะได้รู้ถ้าล้มเราก็ลุกได้นะครับผมไปฮะคือการลงทุนเนี่ยนะครับบางทีมันก็ต้องมีการเสี่ยงกันบ้างเราไม่เคยนะครับเราก็ต้องลองเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ลองเนี่ยเราก็จะไม่รู้เลยนะครับ ไม่ได้หรอ ทำไมไม่ได้ เรียบร้อยครับคนดูวางไม่ได้นี่ไงชิบหายการช่างแล้ววันนี้ เราเสียเงินกันสี่ร้อยดอลลาร์ไปกับการซื้อเคสโง่ๆที่ยังขายไม่ได้อย่าล้มละลายเลยนะขอร้องมาเปิดร้านเลยแล้วกันครับวันนี้เหมือนจะพลาดว่ะวันนี้เหมือนจะพลาดมากๆเลยเพราะตอนนี้เราเงินไม่ค่อยจะพอเลยนะครับผมว่าเราตั้งกำไรสูงกันไปคนก็จะไม่ซื้อเพราะฉะนั้นเราต้องพอดีพอดีนะครับอันนี้สี่สิบห้าดอลเป็นหกสิบแล้วก็อันนี้หกสิบเป็นแปดสิบแล้วกันแล้วตัวคอมอยู่ไหนห้าร้อยดอลแต่เรายังไม่มีโต๊ะวางอะเราจะขายคอมยังไงวะ โอ้โหมีคนต้องการฮอแซเจ็ดร้อยก็คือไอ้บักห่าเนี่ยเอาเลยไหมคุณลูกค้าเอาไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาไปเลยเนี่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 ยคิดเนี่ยคิดตังค์ได้เลยคุณลูกค้าคุณลูกค้าครับคุณลูกค้าผมมีของคุณลูกค้าคุณลูกค้าครับมาก่อนครับมาก่อนตอนนี้คือมีคนต้องการเคสนะครับแต่ว่าเราไม่มีที่วางเฮ้ยเมื่อกี้เราซื้อ shelf ศูนย์สี่ไปมันไม่ได้อะหรือว่าเราลองข้ามไป shelf ศูนย์หกเลยกูว่ากูคมคมกูซื้อแม่งสอง shelf เลยมา โอ้ย วันนี้จะล้มละลายปะวะ ไม่หรอก มา ซื้อเลยครับตรงนี้ได้ไหม ได้แหละ เอาตรงนี้เลยปับ ขอให้วางได้ขอให้วางได้ขอให้วางได้ เยี่ยม เยี่ยมกูวางได้แล้ว Corsair เจ็ดพันสองร้อย ซี อาร์ very good โหแม่งเอ้ยแล้ว shelf นี่มันคือ shelf อะไรวะเนี่ย โอ้มันมันเหมือน shelf วางคอมจริงๆนะแต่ไม่เป็นไรครับเราเราซื้อ shelf มาแล้วโอ้โหแต่นี่ก็ shelf เกินเหมือนกันอ่ะวางไปก่อนแล้วกันครับไม่รู้จะวางตรงไหนโอ้โหแล้วพื้นที่ร้านเราแน่นมากตอนนี้พื้นที่ร้านเราแน่นเหลือเกินอ่ะเดี๋ยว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 เราจัดการ shelf ใหม่ครับเราต้องเอา shelf หลังชนหลังเหมือนเดิมครับ โอเค shelf หลังชนหลังครับต่อให้ shelf มันจะเล็กกว่าแต่ผมว่าคนก็น่าจะเดินมาหยิบได้อยู่วันนี้เราอาจจะต้องปิดร้านแบบนี้ไปก่อนนะครับผมแล้วรอดูลุ้นสรุปนะครับว่าเราจะเจ๊งไหมผมเสียวร้านเจ๊งมากเลยอะคือมันสั่งซื้อของตอนที่เงินเราเหลือน้อยแล้วอะ สาธุพอการมาแก้วขอให้ร้านจะเจ๊งเลยนะครับ มาลุ้นกันครับว่าเราจะเจ๊งหรือไม่เจ๊ง มันเห็นตัวเลขสีแดงๆนั่นไหม ลบพันสองร้อยยังดีนะครับที่ยังไม่เจ๊งยังถือว่า start new day ได้อยู่มาผมบอกเลยว่าวันนี้ผมจะ all in กับแม่งผมเอามาห้าอันเลยฮะตอนนี้ พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์แต่ว่าเราขาดอะไรเราต้องเติมอะไรบอกขออนุญาตเช็คนิดนึงเราขายแค่ฮอแซ ซี แอล นะครับผมแล้วเราจะลงทุนกับเครื่องคอมทั้งหมดเลย ไม่พอว่ะค่าชิปปิ้งไม่พอว่ะอันนี้พออยู่ หมดตัวเลยครับ และการลงทุนมันมีความเสี่ยงแต่ เราต้องเติบใหญ่ไปด้วยกันมาแล้วไอ้ shelf นี่มันวางอะไรได้วะแม่งวางสินค้าได้สองแถวครับลักษณะนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่งคือที่วางสินค้าที่ได้เยอะมากๆแต่แม่งโคตรไม่คุ้มเลยไอ้ห่าเอ้ยอ่ะไม่เป็นไรครับเปิดร้านวันนี้ขอดีๆอุ้ยแต่เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเราเราเวลเจ็ดแล้วนี่ เอ็น เอส ไอ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์วันนี้ขอเปิด เอ็ม เอส ไอ ทุยวันนี้ขอเปิด เอ็น เอส ไอ ให้ได้แล้วก็แคมเปญด้วยมาเอาไว้ถึงไป let's go หยิบหยิบคอม หยิบทำไมไม่หยิบล่ะพ่อหนุ่มหยิบหน่อยเถอะกูลงทุนมาเยอะมากขอร้องขอร้องหยิบเถอะ เจ็ดพันสองร้อย ซี อาร์ น้องสนใจคอมไหมน้อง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  แม่งเอ้ยโอ้โหตอนนี้เปิดมาได้พันดอลลาร์แย่มากวันนี้ถือว่าแย่มากๆเจ๊เจ๊หยิบเจ๊ เจ๊ เย้ ขายออกแล้ว สวยมากครับเจ๊แปดร้อยดอลลาร์ขอบคุณมากครับเจ๊มันจะมีใครซื้ออีกไหมเราซื้อมาตั้งห้าหกเครื่องแต่เราขายไปได้แค่เครื่องเดียวคือตรงนี้มันควรขายออกอะคอมอะโอ้โหแต่สี่ทุ่มปิดแล้วด้วยการค้าขายมันไม่ได้ง่ายที่คิดว่าคนดู มันก็มีวันที่เราขายได้วันที่เราขายไม่ได้นะกูจะรอดปะวะ จะบอกคุณลุนช่องรอดเฉย โอเควันนี้เราได้กำไรมาสามร้อยดอลนะครับผม รอดไปอีกหนึ่งวันฮะผมว่าวันนี้เราจะต้องทำตามแผนที่เราวางไว้ครับเราจะซื้อ game center อีกอันหนึ่งนะครับผมก็คืออันนี้นะฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้เติมเต็มในจุดที่เรายังขาดไปนะครับมาเลยฮะ game center เราหยิบมาวางเลยครับ วันนี้เราจะ all in stock ร้านเพื่อหวัง ห้าพัน ดอลลาร์เราจะสั่งนี้เยอะหน่อยเอ่อวิลโซนิกสองอันแล้วก็ อันนี้สองอันที่เหลือเราเติมของอย่างละนิดอย่างละหน่อยเพื่อทำให้มันมีของสต็อกอยู่ในร้านหน่อยแล้วกันครับ <gasps> แม่งเอ้ยกูไม่สนกูเติม โอเคโอเคตอนนี้ของเราเต็มร้านแน่นร้านแล้วเราไม่เหลือเงินแล้วขอวันนี้ ห้าพัน ดอลลาร์ถ้าถึงวันนี้จะเบิร์นลิ้นเป็นเวลาหนึ่งนาทีปิดคลิปไปตอนนี้ถ้าเกิดเราขายคอมออกเราก็มีลุ้นครับแต่คอมต้องขายออกแล้วของชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็ต้องขายออกอีกโหเจ๊เจ๊สวยมากเลยอะว้าวอกนมใหญ่มากเลยอุ้ยสัตว์เอ้ยขายของไอ้เหี้ยเอฟเลิกการแม่งเอ้ย สี่พันห้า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  เย้ และใน วันนี้กูทำได้ถึงห้าพันดอลด้วยพลัง พังพิเท มึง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 ขโมยเหรอมึงขโมยเหรออุ้ย เผลอไปกด spacebar นิ้วลั่น ขอโทษที่คุณผู้ชมนิ้วลั่นแต่วันนี้ครับผม ถึง ห้าพัน ดอลลาร์ครับขออนุญาตเปิดวันใหม่นะครับวันที่สิบสามเลเวลเก้า ห้าพัน ดอลลาร์กับ Pongpitak ร้านเรามาไกลมากครับคนดู อี พี หน้าเราจะมีเส้นทางการเปิดร้านยังไงต่อฝากติดตามกันด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมและ อี พี หน้าผมจะมาให้เร็วที่สุดรอติดตามกันด้วยนะครับผมวันนี้เจอกันกับ Pongpitak ลาไปก่อนสวัสดีครับ